โอ้โห ก็สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับกับช่อง Beer Thungmaha นะครับ คลิปนี้เป็น อี พี แรกนะครับเรา พามาตกปลาเก๋านะครับตอนเย็นนะครับหลังเลิกงานนะครับ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายนะครับ พาพี่มาตก ปลาเก๋าด้วยนะครับวันหยุดนะครับ ก็ นี่เป็นบรรยากาศ อ่าวทุ่งมหานะครับ เขาไอ้นี่ไงเขามีทัวร์ไง
เฮ้ยมีรถเข้ามาเว้ย มีมอไซค์เข้ามา
อืม
โอ้มันไล่กัดลูกปลาน้ำบานเลย ริมฝั่ง เมื่อกี้เรือเสร็จแล้วเห็นออกมานั่นปลาบอกแล้ว
อืม
เออเบียร์มันมันไล่ไว้นะจิบน้ำอยู่นะ เนี่ย
ไล่เหยื่อเลยเหรอ
เออเนี่ยจิบน้ำ
ทำไมไม่กินวะ
เออ สีไม่โดน ไม่ใช่หรอกบางทีไม่ใช่หรอกไม่ใช่ปลาเก๋าไล่บางทีอาจจะปลา
เต็กเล้งมา
ฮะ
หรือปลาสาก ปลาสากบล็อก
พอเห็นมันแข็งมันเลี้ยวหัวกลับเลย
กิน กินนะครับ มา ตัวแรกนะครับ แก่นะครับ แก่ ไซส์ปล่อยนะครับไซส์นี้ โดนนะครับ โดนนะครับโดนนะครับ เปิดเบรกนะพี่ตันลง
เบียร์จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
นะครับไซส์
ใช้ได้นะ
สวยนะครับ
สุดยอดครับไต่เบียร์
นี่เด็กพาเด็กเรือมาช่วยเก็บขยะ ดูดูเข้าไปดูไลฟ์สดแกแกล้ง แกไลฟ์สดด้วย อืม
โดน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 เอ๊ะโดนโดน ร้อนเลย โอ้ยเจ๋ากระเป๋ากระเป๋า เบียร์วิ่งอะกัปตันอยู่วิ่งให้ลุงเลย วิ่งวิ่งขอยเบียร์ขอยเบียร์ เอา หนึ่งวันหนึ่งกัปตันจะลงมาตรงนี้ เบียร์มุดมันมุดเบียร์มุด มันมุดอยู่มันมุดอยู่
โอ้ยรอดนะครับ
เนี่ยโอ้ยเป็นโลเลยตอนนี้
โดนนะครับ อ้ายขามือ
อืม
ขามือนะครับ
กระเป๋ากระเป๋า
หืม
ฮะ วัน วันนี้คุ้มแล้วกับกระเป๋าสองตัว
ไฟ พอได้ตึงนะครับ กัดข้างเรือเลยครับกัดข้าง ข้างเลย
สัญญาณไม่ดีเลย
ก็ น้ำมันลึกนะครับตรงนี้เราใช้เป็นเหยื่อดำลึกนะครับ ครับ ไซโลหวานะครับ
โลมีโลสองโลสาม
เทคนิคการตีเก๋านะครับก็ หาเหยื่อที่ดำถึงหน้าหินนะครับ หมุนช้าๆนะครับให้ เหยื่อเคาะหินมาเลยนะครับ เราไปสรุปผลปลากันนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าฝั่งก่อนนะครับ นะครับสรุปยอดวันนี้ครับเราเข้ามาทุ่มสิบนาทีแล้วครับ ก็มีเก๋าดอกแดงนะครับ อ่าไซส์ก็ประมาณ โลกับโลกว่าๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจการทำ อี พี ต่อไปนะครับผมก็ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ โหแล้ว โอ้